ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมนะครับจะมาสอนเล่นลิงนะครับ นะ มันก็ไม่ใช่ไม่เชิงสอนนะ ก็คือมาดูการเล่นของผมเฉยๆก็ได้นะ อ่ะ อย่างแรกครับ ผมจะพาไปดู combo ที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับ และของเซต item ด้วยนะ ผมก็จะพามาดู combo นะครับ ตอนนี้ครับเซตของก่อนนะครับ นี่ครับ rune ก็ไม่รู้นะครับ หาเอาเองนะครับ เนี่ย combo ครับ 2 3 1 นะครับอ๋อแล้วก็หายตัวกลับนะครับ นี่ครับคือ combo ที่ผมเล่นนะครับ คือทุกคนครับณตอนนี้นะครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ คือผมมันหลายครั้งนะ ติดต่อกันนะครับ คือผมนะกดอัดไปแล้วนะ กดอัดคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวแอปมันไม่อัดให้นะครับ3-4 ครั้งแล้วเนี่ย คือตอนนี้ผมง่วงมากนะครับ เบลอมากตอนนี้ คือมันควรจะได้คลิปตั้งแต่ตาแรกแล้วนะครับ แต่ว่าคือเราไม่ได้อะคือเศร้ามากนะครับ ไว้คลิปหน้าผมทำเล่นลิงแล้วกันนะ คลิปนี้เอาลิง33ก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ คือทั้งเหนื่อยทั้งเบลอนะ คือตอนนี้ง่วงมากนะ แต่ว่าลองเดี๋ยวจะกด33ให้ดูนะครับคือถ้ารวมทั้งหมดที่ผมหาคลิปในคลิปนี้นะ ที่ผมพยายามจะหาคลิปเนี่ยทำเกี่ยวกับลิงเนี่ย ผมน่าจะได้เล่นประมาณ 6-7 ตานะ แต่ว่าคือไม่ได้คลิปเลย เพราะว่าได้เล่นลิงแค่สามตานะ ที่เหลือคือโดนแย่งเลนไม่ก็โดนแบนนะ แล้วก็โดนแย่งตัวนั่นแหละครับ คือขอกด33ก่อนนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมค่อยจะมาเล่นลิงนะครับ ในแรงนะครับ วันนี้ขอกด33ให้ดูก่อนนะ สั้นๆนะ สั้นๆ คลิปนี้ ไม่น่าจะยาวนะ น่าจะเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปลิงนะผมหลุดเกมนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะฮะ ปัญหาเยอะจริงๆเลยฮะคำเตือนนะครับทุกคน นี่คือเสียงผมจากอนาคตนะครับ ผมได้ดูคลิปผมที่ผมตัดแล้วนะครับ คือเสียงเกมแม่งโคตรดังนะครับทุกคนนะ คือปิดคลิปนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากหูแตกนะหลบอยู่ในพุ่มนี้นะ โอ้เขารู้นะเขาเช็คพุ่มนะหรือเปล่า ปรับครึ่งหลอดนะครับ ผมก็จะครึ่งหลอดเหมือนกันนะครับ โอเคครับไวโอแรงมากนะโอ้ยโอ้ยเรื่องผมครึ่งหลอดแล้วนะทีม carry อะ โอ้ยเอาแล้วผม เออ ดีนะผมฟิกมาไวโอเขาไอ้นี่ฮะ พุ่งมา execute ใส่ผมเลยนะฮะเดี๋ยวนะว่าเขา execute มาครับ เออ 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 ได้เปิด first blood ไปนะครับ สวยงามครับ สวยงาม มีหน้าป่านะ มีหน้าแรงมากครับ ปึ๊บ เอลดอร์ วิบวับวิบวับ เอ้ย ตัวแบบนี้นะผมเกลียดจริงๆเลยนะ ตัววิบวับวิบวับเนี่ยนะ เอเลนดอร์ฟอร์เรนนะ โอเคครับ โอ้ โดนไวโอยิงนะ แสกกลางหัวเลยนะ เออ ปัง หายนะ ฮ่าฮ่า ปึ๊บปึ๊บ หาย เกือบตายนะ แต่เมื่อกี้เขากิ้งยิงผมได้ผมตายแล้วนะ เออ แต่ผมไวกว่าไง นี่ผมไปแล้ว เนี่ยผมตายเองครับ อุ๊ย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 เกือบตายนะ เกือบตายนะ โอเค double kill ครับ โอเคนะครับ ไม่รอดนะ แต่ได้กลับมาตัวหนึ่งนะครับ มีหน้าเราเอาต่อนะครับ โอเคครับ เอรันดอร์จะมารอลัด ฝันไปเหอะนะ แรงมากนะ ลิงนะ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับคิวนะ ดันป้อมเลยนะครับ คลิปนี้น่าจะสั้นๆนะ โอเคครับ หนีได้นะครับ จุกู้เลยนะครับ ผมรอฆ่าไวโอเลยนะ เออ นี่ฮะ นี่ครับ ดูไว้ครับ ดูไว้ แรงมากครับ ตอนนี้ ชนะนะครับ ก็เนี้ยสั้นๆนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ คือถ้าลืมอัดอีกนี่กูก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ เออ ก็รอติดตามชมคลิปหน้านะ ตอนนี้ผมเบลอมากนะ ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ สวัสดีครับ